จากจุดนี้นะคะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณ 27 กิโลถึง เดี๋ยวถึงแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
Looking at you getting free now. Letting that heart fall in love so hard. And
สำหรับวันนี้ก็จบทริปน้องเหมียวเที่ยวเก่งที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของทริปหน้าน้องเหมียวเที่ยวเก่งจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันโปรดติดตามด้วยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจ Ora Good Cat นะครับ วันนี้สามารถเข้าไปกดจองสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน GWM กันได้แล้วนะครับ เข้ามาจองสิทธิ์กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบา
Come on up to California, man.
ย
Just want to stay with me. Oh, please. Talking about a little sunshine.